สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เฮีย เอ่อกำลังนั่งรถไป เอ่อตลาดนัด จตุจักรนะขายปลาซึ่งจริงๆไอเฮียก็เลี้ยงปลาเลี้ยงไม้น้ำทำตู้ไม้น้ำอะไรเงี้ย เอ่อที่ที่ที่ ห้อง ทำโมเดลนะแต่คือว่าตอนนี้เฮียอยากจะศึกษาพวกปลาสวยงามคือจริงๆอะคือเลี้ยงมาทั้งชีวิตเลยล่ะตอนนี้คืออยากจะลองเลี้ยง อ่า อ่าปอมพอดัวสีมันสวยมากเลยนะฮะหรือกำลังตัดสินใจว่าจะไปพวกเอ่อ ปลามังกรนะอโลวาน่าซึ่งจริงๆอโลวาน่ามันก็มีแบบหลายอย่างนะหลายสายพันธุ์ เป็นทองเป็นแดงเป็น บลูนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือก่อนที่จะมาอโลวาน่าคืออยากอยากลอง ปอมปาดัวเพราะสีมันสวยแต่คือว่าก่อนสมัยก่อนสักยี่สิบปีที่แล้วอ่ะที่บ้านต่างจังหวัดเฮียก็เลี้ยง คือ มันค่อนข้างที่จะตอนนั้นแบบไม่มีความรู้มันค่อนข้างที่จะ เลี้ยงยาก ด้วยตู้ด้วยด้วยอุณหภูมิของน้ำเคยเลี้ยงเลี้ยงได้สักพักหนึ่งอ่ะตื่นเช้ามาปรากฏว่าคือมันช่วงหน้าหนาวไงคือเราก็เข้าใจว่ามันต้องใช้ฮีเตอร์แต่ปรากฏว่า ฮีเตอร์เสียเว้ย แม่งคือปลาแม่งตาย ตายยกตู้เลยนะก็ อยากจะลองแล้วคือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น ปลามังกรก็ดีอโลวาน่าหรือปอมปาดัวเนี่ยวิวัฒนาการหรือว่าการ breed สายพันธุ์เนี่ยมันค่อนข้างเยอะและราคามันถูกลงกว่าเดิมเยอะมากนะเฮียกำลังชั่งใจแต่คือคิดว่า ปอมปาดัวหรือ แอบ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 ยากกว่าอโลวาน่าซึ่งเฮียว่าอโลวาน่ามันน่าจะแบบ อึดกว่านะคือมันก็ชอบน้ำอุ่นเหมือนกันนะทั้งคู่นะคือเป็นน้ำลุ่มแม่น้ำอ่ะมันเป็นปลาลุ่มแม่น้ำมันก็เลยแบบน่าจะเลี้ยงง่ายทั้งคู่แต่คือว่าตัว บอมบาดัวน่าจะยากกว่านิดนึงนะฮะแต่คือด้วยราคาผมดูแล้วคือไม่ได้ต่างไม่ได้ติดเรื่องราคาอะไรแต่คือว่าเราจะเริ่มต้นศึกษาก่อนเลยว่า ถ้าเลี้ยงแต่ตัวเล็กเนี่ยควรที่จะเป็นตู้ขนาดไหนเพราะจริงๆเขาบอกว่าถ้าเกิดเอามีตู้ใหญ่เลยอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวเล็กไปไปเลี้ยงเพื่อที่จะโตเนี่ยคือบางอย่างเนี่ยมันฟอร์มฟอร์มปลามันอาจจะไม่สวยนะมันอาจจะวิว่ายมีพื้นที่เยอะมันอาจจะว่ายเยอะว่ายเร็วเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เครื่องของมันหรือครีบของมันเนี่ยเอ่อลู่ได้อะไรเงี้ยคือคือคืออันนี้ไม่เดี๋ยวมันต้องไปหาความรู้กับร้านร้านร้านขายปลานะฮะก็ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายอะไรยังไงแต่คือว่าเฮียจะมาศึกษานะก็เดี๋ยวลองดูก็เร็วๆนี้อาจจะมี เอาไปเลี้ยงนะครับผมแต่คือว่าถ้าได้ความรู้แล้วคืออาจจะสั่งทำตู้เลยนะครับผมไปเราไปดูกันดีกว่าว่าจะยังไงแต่ใจเฮียจริงๆอ่ะอยากได้อยากเลี้ยงปอมปาดัวเพราะสีมันสวยแล้วก็คืออยากจะทำตู้ใหญ่ๆเลยสักประมาณร้อย ร้อยร้อยยี่สิบนิ้วหรือเก้าสิบนิ้วอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่คือว่าเอ่อ กองเรื่องระบบกองอะปอมปาดัวมันมันมันอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเปลี่ยนน้ำบ่อยมากนะครับก็คืออาจจะใช้เรื่องระบบโฟลก็คือว่า กอง มีกองล่างตู้ล่างอีกตู้หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยคือผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะบางท่านก็เลี้ยงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคืออาจจะมีความรู้แต่คือตอนนี้เฮียมาหาความรู้เพิ่มเติมนะเพื่อที่ไม่ให้มันตายไวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบจริงจังแล้วเพราะว่าบางทีปลาตัวหนึ่งก็มูลค่าสูงนะครับผมไปเราไปดูกันดีกว่านี่นั่งอีกสักพักก็ถึงละ let's go ไปกัน นี่ถึงแล้วตลาดนัด ปลาจตุจักรนะซึ่งจริงๆแล้วคือไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่หรอกคือเฮียก็พามาทุกคนนะครับผมนะเคยมาบ่อยๆแต่วันนี้จะดูเรื่องตู้ปลานะครับผมเรื่องอโลวาน่าเรื่องเอ่อ ปลาปอมปลาดัวนะครับผมข้ามไปกันดีกว่านะครับซึ่งอยู่ตรงเนี่ยเนี่ยเอ่อพิพิธภัณฑ์เด็กนะครับผมนะไปดูกันดีกว่านะครับผมนะไปดูว่าวันนี้จะโดนอะไรยังไงนะครับขอความรู้ก่อนอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรไปนะเต็มที่ก็มาดูกันนะนี่ครับ ยังเดือดนะไม่รู้อ่ะไป let's go let's go นี่ปะ let's go นี่นี่ร้านขายตู้ปลา เยอะเลย นี่ครับผม นี่นี่ นี่ร้านขายตู้จริงๆตู้เล็กๆอย่างนี้ก็ได้นะ เนี่ยซื้อถ้าเกิดเป็นปลาเล็กอะ ได้เลยนี่ไม่แพงนะเนี่ย อ่ะอย่างนี้กี่บาทอะ อันนี้มีกองอะไรปะหรือว่ามีแต่ขาอย่างเดียวครับ ขากระตู้เท่าไหร่ครับ
A few moments later.
นี่นี่นี่เมื่อกี้เข้าไปคุยกับร้านเขานะคือเมื่อกี้อย่าถ่ายนะมีทั้งปลาทะเลทั้งอะไรมีตู้เล็กๆตู้ใหญ่นะเดินเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรนะ นะอ่าโอ้โหนี่ใครมาเดินที่นี่นะผมบอกเลยเพียบ นะเนี่ยเฮียก็มาอยู่ประจำนะแต่คือตอนนั้นมาซื้อตู้เอ้ยซื้อพวกอุปกรณ์ไม้น้ำเนี่ยปั๊มเปิมกองมีหลากหลายนะอันนี้มันเป็นวันศุกร์นะครับผมซึ่ง ตลาดนั้นจริงๆมันมีวันอังคารนะ นี่ครับผมนี่ก็น่าจะมีปลามาลงแล้วล่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะเดี๋ยวต้องมาดูนี่ร้านประจำร้านแปดสิบแปดนะเดินดูอโลน่าแต่ละร้านกันดีกว่า นะเป็นยังไงบ้างนะ นี่ นี่โอ้โห นี่ตัวพันสองเอง สองพันห้า นี่ดูดิ สวยๆอย่างนั้นเลยเว้ย นะ นี่ นี่ นี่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  ร้านนี้โอ้โหตัวใหญ่ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะสวยงาม นะเนี่ย โอ้โห มีหลากหลายครับไม้น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะมาดูพาคนมาดูนะวันนี้ไม่ได้ เอ่อดู GUNPLA นะวันนี้พามาดูปลาดีกว่านะ โอ้โห โอ้โห นี่เอ๊ะร้านแถวนี้มีไหม เดินวนมาดูเลย เนี่ยปลาน้ำจืดมีเพียบเลยทุกคนนะฮะ นี่นี่นี่ The Aquarium นะร้านไม้น้ำ นี่นะอีบีครับ นี่โอ้โห น่ากลัว ดูดิ ดูดิดูดิโอ้โห ไปไปต่อครับผมนะวนมาวนมา วนมาทางนี้นะฮะ อ่า ไปครับไปต่อร้านไม้น้ำไม้น้ำคนเล่นเยอะนะครับ นะ นี่ร้านปลาหมอสีนะ ร้านไม้น้ำนี่เพียบเลยเดี๋ยวต้องวนดูนะนี่ นี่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 ไอ้พวก อันนี้ปลาหมอสี ปลาหมอสี ไปครับไปต่อ อยากได้อะไรก็ต้องเดินดูเดินหานะเอาที่ถูกใจ นี่นี่ นี่นี่เอาโรวาน่าก็มีร้านเนี้ย นะมีเยอะนะไปไปดูต่อ วนมาอุปกรณ์เพียบ นะอุปกรณ์เพียบนะร้านขายร้านอุปกรณ์นี่ครับผม พี ที นะเรามาดูฝั่งด้านหน้าดีกว่าอโลวาน่ามีเยอะเลยว่ะ นี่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 หนึ่งหมื่นหกพันห้า โอ้โหเยอะเลยเว้ยเยอะ ยังเดือด ยังเดือดมีอะไรยังไงบ้างนะ นี่นี่นี่ สวยๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้หนึ่งหมื่นหกพันห้าอันนี้น่าจะแบบปลาสักแบบสิบนิ้วแล้วนะ สิบสองนิ้วนะ สวยๆนะ นี่นี่นี่โอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ย ตายแล้วกูไป เดี๋ยวเดินดูอีกทีหนึ่งนะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ นะมีตำซอยเยอะนะครับผมนะ ฮะ ฮะ ไปไปทางไหนต่อดี เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งดีกว่าขอเฮียเดินดูร้านนี้ก็ใช้ได้นะแต่คือมันยังไม่ยังไม่ยังไม่ถูกใจยังไม่ดู เนี่ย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 ในร้านเนี่ยมีเพียบเลยเข้าไปดูดีกว่า โอ้โหบอกเลย เข้ามาร้านนี้ก็ ปี๊ดแล้ว นะ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่า ยังไงขอเดินดูอีกนิดหนึ่งเอ๊ะร้านมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมนะ ไปไปต่อครับผมไปต่อนะนี่อยู่ร้านหนึ่งเมื่อกี้คุยแล้ว แล้วก็ เฮ้ย อ๋อ เมื่อกี้นี่เดินมาฝั่งนี้ เดินมาฝั่งนี้ อ่า อ่า ปะ ขอเดินหาดู เดี๋ยวไปถึงร้านเดี๋ยว อยากเห็นไปดีกว่าปะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง Let's go let's go let's go let's go โอ้โห เยอะว่ะทุกคน เยอะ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  เยอะมากนะ คือมีหลายร้านอะหลายร้านเลยนะ แต่คือเราก็ไม่ได้อยากจะเดินไปสักทุกร้านหรอก ไปคุยกับเขาก็คือแบบไม่ซื้อเดี๋ยวเขาด่าเอานะ แต่คือว่าตอนนี้เฮีย คุยแค่ร้านที่ ชอบใจดีกว่านะ คุยร้านที่ชอบใจดีกว่า นี่ นี่ อย่างนี้นี่ นี่ เออ นี่นี่โอ้โหไอ้ร้านเนี้ยเฮียดูใน YouTube มานะ สวยนะ เอ็ม บี เค เอาเป็นว่าเฮียขอซื้อน้ำกินแป๊บหนึ่งนะ เยอะ มีเยอะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูกัน เดี๋ยวเดินไปซื้อน้ำนี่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 สวยๆ เดี๋ยวเดินมาดูร้าน เอ็ม บี เค นะ นี่สีขาว นะ นี่มีสีดำ มีสีเอ่อบูเบสนะ นี่หกหมื่นห้า สวยว่ะ สวยว่ะ สองหมื่นแปด เนี่ย Super Red เอฟ ห้า เนี่ยดีดีทั้งนั้นเลยว่ะ สวยงาม สวยงาม เอาเป็นว่าเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา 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 กิเลสมาแล้วมึงเอ้ยปอมประดัวกูไม่เอาละนะ เดี๋ยวซื้อน้ำก่อนแล้วกัน ไป <laughs> เดี๋ยวไปร้าน เอ็ม บี เค กัน
A few moments later.
นี่ครับผม แม่งคุยไปคุยมากูมาจบที่นี่ครับ เอ็ม บี เค arowana นี่ ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย จริงๆแล้วผมชอบ มันมีแบบสว่างกว่า แต่ผมชอบเข้มๆแบบนี้นะ ตัวนี้นะ จัดไปครับ อีกสองอาทิตย์เจอกันฝากพี่เขาไว้ก่อน อ่า นะ นะ ไม่รู้อ่ะ คือไม่มีความรู้เลยว่ามันจะต้องยังไง แต่สุดท้ายก็จบไป สิบ สิบสี่นิ้วได้ครับพี่ เนี่ย ความยาว สิบสี่ นิ้ว สิบห้า นิ้ว นะ จบจบไป ชอบเข้มๆอย่างเงี้ย แก้มเกิ้มมาแล้วนะ นี่ แบบนี้เลยนะ ได้เลยนะ ไป ไปดูตู้ต่อ รู้เรื่อง
Two thousand years later.
มา สองอาทิตย์ผ่านไป นี่ เสร็จแล้ว นี่ให้ดู นี่ ได้ตู้ปลาแล้ว แล้วก็หมาอีกหนึ่งตัวนะ จริงๆแล้วอ่ะตู้ปลาเนี่ยได้มา สองวันแล้วนะครับผม นี่ขนาด เจ็ดสิบสอง นิ้วคูณ สามสิบ คูณ สามสิบ นะ ก็เป็นกองแบบนี้นะฮะ นะฮะ เอาเป็นว่า มีและปลาก็พอได้มาแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ดีกว่านะ คือ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้านะ จะพาไปดูร้านขายปลานะ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไง ไปดูสวนจตุจักรแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า เฮ้ย เริ่มศึกษามาสองอาทิตย์ผ่านมานี่คือแบบพลังแก่กล้าแล้ว คือแบบรู้แล้วว่าปลามันต้องดูยังไงนะ ใครสนใจหรือใครเลี้ยงอยู่แล้วก็ มาพูดคุยกันได้นะครับผม ไป คลิปหน้าเจอกันเด้อ บ๊ายบาย